โลยีที่ทันสมัยจัดกิจกรรมโดยเน้นกระบวนการ Active Learning นะครับ มุ่งเน้นทักษะนะครับ ในการทักในด้านทักษะอาชีพเนี่ยเราร่วมกับ วิทยาลัยเทคนิคน่าน
ยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมายดังต่อไปนี้ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐระดับ สาม ดาว ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดโครงการเยาวชนไทยไม่ล่ม
และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับ ส่วนไส้ต่างๆครับ ก็จะมีไส้เผือกไส้มันไส้
มันไม่ง่ายเหมือนตอนกินเลย
ทำเครื่องโรงงานทำเครื่องประดับจาก
ไม่ใช่มันเรียก ทำขยะจากกระป๋อง ตื่นเต้นนะ เยี่ยมครับ ใช่ครับ